สวัสดีค่ะ สวัสดีจากอเมริกา มันแดด เอ่อ แต่ว่าเย็นแห้งสามสิบกว่าองศา ได้มั่งเนี่ย ขออนุญาตใส่แว่นนะคะ บังตา มืนตาไม่ขึ้น วันนี้จะพามาดูรถ รถเจ้าของค่ะ รถประจำตำแหน่ง เลือกเองสีแดง เปรี้ยวจี๊ดสะใจ ถ้าเป็นรถสปอร์ตมักสีแดงค่ะ ถ้าไม่สีแดงก็สีเหลือง มัก รถสปอร์ตสองประตู ใช้ทำงานขับไปไสมาไสคนเดียว สามีไม่ชอบค่ะ เพราะมันที่ที่มันนั่งที่มันเล็กมันเสร็จนะ มันเป็นสำหรับรถ เอ่อ ผู้เดียวอะ รถขี่ทีอะ จะบอกว่ารถคันนี้เป็นขั้นที่สามในระยะเวลาสี่ปีครึ่งที่ที่อยู่ เอ่อ หมายถึงหลังแต่งงานน่ะ เป็นขั้นที่สามที่เปลี่ยน เปลี่ยนเพราะว่ามันไม่ตอบสนองสนะมัน คันแรกมันก็เป็นรถเก๋งธรรมดาอยู่โตโยต้า อ้อ ไม่ใช่สิ คันแรก Lexus ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า อันนั้นคันเก่าเปรี้ยงเปรี้ยงแต่เครื่องดีแฮง ขับขึ้นทางด่วนได้สบาย ใส่มาสองปีมั้ง เกือบสองปีละ เอ่อ เครื่องดี เครื่องยัง เครื่องยังปกติ หมายถึงว่ามันเป็นเครื่องเดียวกับโตโยต้า บ่บริษัทเดียวกันบ่เรื่องใด แต่ว่าแนะนำค่ะ Lexus ค่ะ รุ่น เอ่อ หมายถึง เอ่อ เครื่อง Lexus นะ ยังโอเคอยู่จั่งซั้นนะ เครื่อง อันนั้นเครื่อง อันนั้นซื้อ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วอะ รถคันน่ะ แต่ว่าก็ยังใช้โอเคอยู่ หลังจากนั้นก็มาเปลี่ยนเป็น Toyota ราฟ โฟร์ เป็น เอส ยู วี เพราะว่ามัน มันข้างหลังกระบะอ่าเขาเรียกอะไรนะเอ่อท้ายมันใหญ่ มันสำหรับเปิดง่ายโหลดของลงง่ายสนะมันก็ มันสำเหมาะสำหรับ เราชอบไปซื้อของ แล้วก็ใส่เทื่อเดียวหลายๆสะดวกโหลดขึ้นอิหยังไปซื้อดินซื้อต้นไม้ซื้อของแต่งบ้านอิหยังก็ว่าไปจั่งซั้นนะก็เลยเปลี่ยนเป็นเราก็ใช้อยู่พักแล้วก็ อืม แต่ใจ บัดเนี้ยใช้อยู่พักหนึ่งก็เลยบอกว่า อืม อยากเปลี่ยนจั่งซี้นะใจอยากมักรถสปอร์ตปกติเป็นคนมักรถสปอร์ตคล่องตัวหน่อย เอ่อ แล้วก็เครื่องไม่แรงเหมือนเหมือนรถแข่งจั่งซี้นะแต่ว่าก็ ราคาก็ จับต้องได้จั่งซี้นะก็เลยมาลงที่ Ford Mustang สองพันยี่สิบ เครื่อง EcoBoost มั้งประมาณนี้แหละลองหาเบิ่งเด้อ มักเพราะว่า จริงๆเป็นคนชอบ Mustang อยู่แล้วเพราะมาอยู่นี่แล้ว เออ โอเค นี่แหละที่เราชอบจั่งซี้นะ เออด้วยด้วยรูปร่างแล้วก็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 มักจั่งซี้นะแต่ว่ามันมันก็บ่ตอบสนองเราอีกเพราะว่า มันใส่ข้างหลังมันใส่เอ่อ เขาเรียกอะไรนะกระโปรงรถมันน้อยน่ะมันใส่ไม่ใส่อิหยังบ่ได้เลยจั่งซี้นะก็เลย ดูทีว่าจะเปลี่ยนไหม เพราะว่า แต่ว่าก็บ่อยากอะเพราะว่าเรามักอะเราเราอยากเราอยาก คือใจ ชอบรถสปอร์ตมาแต่ใดแล้วจั่งซี้นะก็เลยว่า อืม หรือเราจะต้องไปขับรถ ของ สามีรถกระบะเวลาไปซื้อของซื้อของจั่งซี้ก็ลองเดี๋ยวเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งแต่ว่าอันนี้รถรถนี่ก็ใช้ปกติทำงานใช้ไปมาปกติค่ะบ่บ่แม่น บ่ได้เอาไป ประลองความเร็วอะไรแต่ว่า รวมๆก็ เครื่องก็โอเคเดะ แต่ว่า นี่แหละติดอย่างเดียวเรื่องไปขนของ อีกที เดี๋ยวไปดูข้างในว่ามันสิ รกขนาดไหน ดับเครื่องกัน ก็ รุ่นนี้บ่ค่อยโอเคหมายถึงว่าเมื่อเทียบกับ Toyota ราฟ โฟร์ เอ่อ ราฟ โฟร์ มันจะมีกล่องกล่องข้างหน้า หมายถึงว่าเซ็นเซอร์จับ จับเอ่อ เลน ไม่เอ่อบ่ให้มันออกนอกเลนจั่งซี้นะเวลาเราขับเราก็เราก็เบิ่งตรงจอตรงนี้ได้แต่แต่รุ่นนี้บ่มีค่ะ Mustang รุ่นนี้ไม่มี ด้วยความสกปรก ก็จะมีส่วนมากก็จะมีแต่ หน้ากากซะส่วนมาก แล้วดูข้างหลัง ก็จะเป็นอีกสองที่นั่งข้างหลังค่ะแต่ว่า เอ่อ พับขาเก็บนะ เพราะที่มันเพราะมันชิดกันมากเบาะกับข้างหลังอ่ะมันข้างหลังเบาะอีกคนหนึ่งนั่งแล้วก็ อีกคนไม่มีที่ว่างสำหรับวางขา เพราะนั้น จะนั่งรถเราต้องไม่มีขาค่ะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์การทำงานแว่นตรงแว่นตาขาดไม่ได้ มีทั้งของถูกและของแพง กระเป๋า อันนี้ไม่ค่อยใช้งาน คลิปลงคลิปลิงก์ยังก็ว่าไป มันไม่ค่อยสะดวก แต่นี่ ภูมิใจนำเสนอค่ะกระเป๋าใบนี้ แพงยิ่งกว่า ชาแนลบางรุ่นพุ่น อันนี้ หาซื้อไม่ได้นะคะ รุ่น Limited Edition แล้วก็ขาดไปแล้ว แต่ราคากระเป๋าใบนี้นะคะ เอ่อ ขึ้นอยู่กับ ราคาหุ้นของ Amazon ก็จะมี ข้างในก็จะมีแว่นตาใช้งานเวลา มองแก่แล้ว มองเครื่องคอมพิวเตอร์ไม่ถนัด ถุงมือขาดไม่ได้ แล้วก็มีหมากฝรั่ง แล้วก็มีบัตรพนักงาน บัตรพนักงานค่ะ สามปี โอเค แล้วก็มีอะไรอีก อ๋อ แล้วก็มี เหรียญบาทนึงเงิน ไว้กดน้ำโซดงโซดากินอะไรก็ว่าไป แล้วก็มีลิป อันหนึ่ง แล้วก็มีเจลล้างมือ แค่นั้นค่ะ แต่ว่าเนี่ย จะไปซื้อได้ที่ไหนเนี่ยหาซื้อ ออนไลน์ไม่มีเด้อ โอเค แค่นี้ละค่ะรถคนทำงาน ไม่มีอะไรพิเศษ ก็แค่ รถก็คือรถ โอเค สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า